เมื่อกี้ลืมนะครับ ถอดออกมาแล้ว อันนี้คือเจาะรูเพิ่มเนาะ เพื่อใส่กันน็อตตัวนี้ อันนี้รูเดิมมากับเพจของเวฟ ใส่กับตัวนี้ที่เชื่อมต่อ นะครับ ตัดตัวนี้ออก นะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย นี่ครับ เป็นไปได้เข้าไปอีกนิดนึง เพราะถึงเวลาเรา จังหวะเราจะถอด มันจะเกี่ยวกับ หน้าตัวนี้นิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็เลยไม่ไม่ไม่ทำ เจียก็ได้เจียง่ายๆ ตัวนี้ครับตัดออก ให้เสมอกับขอบกับตัวนี้เลยเสมอกัน ตัดเกลียวเพิ่มนะครับมันมีร่องรูเก่าอยู่แล้วแต่มันเหลือนิดเดียว เป็น จุดขาตั้งมันตัวนี้ นะครับ ก็เป็นน็อตเบอร์สิบสอง เอ้ยน็อตน็อตเบอร์สิบสี่นะครับนี่ ตัวนี้เบอร์สิบสอง ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลืม ตัวนี้นะครับคือแหว่ง แหว่งนิดนึงใส่กับตัวนี้ ครอบเข้าไปเลยตอนจะตอนจะเสียบเข้าเกียร์ห้องเกียร์